French with Adi.
บทสนทนาเรื่องการแนะนำตัวตอนที่สอง Comment se présenter deuxième épisode อย่าลืมดูคำอธิบายท้ายบทนะครับ
ก่อนเข้าเนื้อหา อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ
Tu viens d'où? Je viens de Thaïlande. Et toi? Je viens de Milan, Italie. Tu as quel âge? J'ai vingt-deux ans. Waouh, super! On a le même âge. Depuis quand t'étudies le français? Depuis deux mille quinze. Je trouve que le français est très beau. Je suis de ton avis. โอเค มาฟังอีกรอบช้าๆ ชัดๆ กันนะครับ Tu viens d'où? Je viens de Thaïlande. Et toi? Je viens de Milan, Italie. Tu as quel âge? J'ai vingt-deux ans. Waouh, super! On a le même âge. Depuis quand t'étudies le français? Depuis deux mille quinze. Je trouve que le français est très beau. Je suis de ton avis. โอเค เรามาดูคำอธิบายกันเลยนะครับ Tu viens d'où? เธอมาจากไหน สามารถพูดได้หลายแบบนะครับ อย่างเช่น D'où viens-tu? หรือถ้าจะถามเต็มๆ ก็คือ Tu viens de quel pays? เธอมาจากประเทศไหน Je viens de Thaïlande. Et toi? Je viens de Thaïlande. Et toi? Je viens de Thaïlande. ฉันมาจากประเทศไทย Je viens de ฉันมาจากนะครับ Je viens de chez moi. ฉันมาจากบ้าน แต่หากเราพูดว่า Je viens de me souvenir ก็หมายความว่าฉันเพิ่งคิดได้นะครับ Et toi? แล้วเธอล่ะ Je viens de Milan, Italie. Tu as quel âge? Je viens de Milan, Italie. Tu as quel âge? Je viens de Milan ก็หมายความว่าฉันมาจากมิลาน ในบางครั้งเวลาเราพูดถึงเมืองเราก็จะระบุประเทศไปด้วยนะครับ เผื่อคนที่เราพูดด้วยจะไม่รู้ว่าเรามาจากไหน เพื่อนๆก็สามารถพูดได้ว่า Je viens de Bangkok, Thaïlande. Tu as quel âge? Tu as quel âge? เธออายุเท่าไหร่ เพื่อนๆก็จะสามารถถามด้วยวิธีหนึ่งนะครับ อย่างเช่นว่า Je peux savoir ton âge? ฉันสามารถรู้อายุเธอได้ไหม แต่โดยปกติแล้วเด็กวัยรุ่นหรือว่าคนรุ่นเดียวกันก็จะถามกันว่า Tu as quel âge ซะมากกว่านะครับ J'ai vingt-deux ans. J'ai vingt-deux ans. J'ai vingt-deux ans. ฉันอายุ ยี่สิบสอง ปี เพื่อนๆสามารถย้อนดูวิธีการนับเลขจากบทเรียนเก่าๆได้นะครับ Waouh! Super! On a le même âge. ว้าว สุดยอดเลย จะสังเกตว่าคำว่า wow ภาษาฝรั่งเศสจะออกเสียงเหมือนกับ wow ภาษาอังกฤษนะครับ แต่จะเขียนกันคนละรูปแบบนะครับ Super ก็คือสุดยอดเลย On a le même âge เราอายุเท่ากันเลย On a le même หมายถึงเรามีอะไรที่เหมือนกัน อย่างเช่น On a le même téléphone เรามีโทรศัพท์เหมือนกัน On a le même pantalon เรามีกางเกงเหมือนกัน On a la même chemise เรามีเสื้อเหมือนกัน Depuis quand t'étudies le français? Depuis quand t'étudies le français? เธอศึกษาภาษาฝรั่งเศสตั้งแต่เมื่อไหร่ Depuis quand ใช้กันเพื่อระบุเวลานะครับ อย่างเช่น Depuis quand t'es rentré? เธอกลับถึงบ้านตั้งแต่เมื่อไหร่ Depuis deux mille quinze ตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า Depuis แปลว่าตั้งแต่นะครับ Depuis hier, j'ai mal à la gorge. ตั้งแต่เมื่อวานฉันเจ็บคอ Je trouve que le français est très beau. Je trouve แปลว่าฉันรู้สึกหรือว่าฉันเจอนะครับ Je trouve que le français est très beau. ฉันรู้สึกว่าภาษาฝรั่งเศสเป็นภาษาที่สวยงาม Je suis de ton avis. Je suis de ton avis. ฉันก็คิดแบบเธอเหมือนกัน Ton avis แปลว่าความคิดเห็นของเธอนะครับ แล้วเราก็สามารถใช้คำคำนี้พูดประชดประชันได้นะครับ อย่างเช่นหากเพื่อนกลับมาบ้านแล้วเห็นซองเลว่างเปล่า เขาอาจจะถามเราว่า T'as tout mangé? แปลว่าเธอกินหมดเลยเหรอ เราก็ตอบได้ว่า À ton avis แล้วเธอคิดยังไงล่ะ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะครับ เพื่อนๆอยากเรียนรู้อะไรสามารถ comment ต์ได้ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วเจอกันคราวหน้านะครับ Au revoir. อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อติดตามผลงานของเรา Au revoir.